สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะกับผมฮะหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะฮะทาง channel ของ YouTube ช่องนี้นะฮะช่องที่จะทำให้การออกรถใหม่ป้ายแดงเป็นเรื่องที่ง่ายที่สุดนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางที่ติดต่อทักทายกันได้เช่นเคยก็คือทางแฟนเพจ Facebook นะฮะอัปเดตโปรโมชั่นหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ กับวันนี้นะฮะกับภารกิจของผมก็คือการส่งมอบรถยนต์คันนี้นะฮะขอบอกนิดนึงนะครับคันนี้ลูกค้าเดินทางมาจาก จังหวัดนครราชสีมานะครับ ลูกค้าอยู่แถว อำเภอด่านขุนทดนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะครับที่ลูกค้าเคยเห็นผมไปส่งมอบแถวชัยภูมิโคราชนะฮะแล้วก็คือเชื่อมั่นว่าผมสามารถนำพาให้ลูกค้าออกรถใหม่ป้ายแดงในเงื่อนไขที่ลูกค้ากำหนดได้นะครับ แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับสำหรับเคสนี้นะลูกค้าก็คือจัดผ่านดาวที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะใช้เงินออกรถก็เดี๋ยวรายละเอียดผมจะแปะไว้ด้านล่างของคลิปนะครับ ก่อนอื่นต้องอธิบายนิดนึงครับเคสนี้ความยากง่ายก็คืออยู่ที่ว่าหนึ่งก็คือลูกค้าอยู่ แถวด่านขุนทดนะฮะอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ผมต้องส่งไฟแนนซ์จากที่กรุงเทพ แล้วก็กรุงเทพก็ส่งเรื่องไปที่โคราชให้นะครับ แล้วจะมีเจ้าที่โคราชวิ่งไปเซ็นให้ ใช้เวลาในการพิจารณาประมาณ สองถึงสาม วันแค่นั้นเองนะฮะ เพราะว่าหนึ่งคือลูกค้าทำงานโรงงานอยู่แถวนั้นอยู่แล้วนะครับ ความชัดเจนของเอกสารก็คือชัดเจนอยู่แล้วนะครับ เคสนี้เซ็นปุ๊บก็คือผ่านเลย แต่เงื่อนไขอยู่ที่ว่าลูกค้าหนึ่งก็คือเลือก ที่ผมนะฮะให้ผมดูแลแล้วก็บริการ เพราะว่าลูกค้า ดูมาหลายที่เหมือนกันนะทั้งบุรีรัมย์โคราช ก็ที่อื่นก็ดูมาเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับเคสนี้นะฮะก็คือจบที่เงื่อนไขก็คือ ตามที่คุยกันเลย ส่วนรายละเอียดการตกแต่งรถคันนี้ขอบอกนิดนึงครับ ลูกค้า ดีไซน์เองทั้งหมดนะฮะตั้งแต่การเลือกฟิล์ม เลือกล้อ แล้วก็วันออกรถ ที่สำคัญลูกค้ามีกำหนดวันรับรถคือแค่วันเดียวนะฮะอันนี้คือเป็นโจทย์ที่ยากสำหรับผมด้วยนะฮะคือรับรถวันที่ สิบสอง ธันวานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แค่วันเดียวนะครับ วันที่ออนก็เดี๋ยวเป็นอีกวันหนึ่งนะฮะแต่วันที่ผมส่งมอบคือวันที่ สิบสอง นะครับ เคสนี้ไฟแนนซ์ผ่านแล้วที่สำคัญรถรุ่นนี้สีนี้ขายดีมาก แล้วก็เป็นโจทย์ที่ผมก็ต้องพยายามทำให้ได้ตามเงื่อนไข และสุดท้ายนะครับเคสนี้ ลูกค้าก็เดินทางขึ้นมารับรถเองนะครับทำไมถึงเดินทางขึ้นมารับเองเพราะว่าเดือนธันวานี้ผมจะไม่ส่งมอบรถยนต์แล้วนะฮะผมจะ ให้ลูกค้าเดินทางขึ้นมารับมอบเอง แต่ผมมีค่าเดินทาง มีค่าน้ำมันหรือค่าเครื่องบินนะฮะ มูลค่า สามพัน บาทให้สำหรับลูกค้านะครับ และเคสนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ลูกค้าก็คือให้เพื่อนขับรถมาส่งนะครับ แล้วก็มีค่าน้ำมันให้นะครับ ค่ารถค่าอะไรก็คือมูลค่า สามพัน บาทนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวไปชมกันฮะว่าการตกแต่งรถคันนี้ของลูกค้าที่บอกว่าตัดแต่งเองเนี่ยแต่งยังไงนะฮะเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศการรับรถวันนี้ให้ชมอีกทีนะฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งฮะวันนี้ส่งมอบรถยนต์ครับผมขอติดตามได้เลยนะครับ สำหรับคันนี้นะฮะ Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า lda คันนี้นะฮะ นี่ฮะโลโก้แดงมาแล้วนะครับ ของเล่นใหม่นะครับ กับคันนี้ก็คือการตกแต่ง เดี๋ยวผมพาเดินชมเลยนะครับ คันแรกคันนี้นะฮะก็คือใส่ล้อเวลนะครับ คันนี้ก็คือใส่ซีรีส์ยางสองสามห้าสี่ห้าสิบแปดนะฮะแล้วก็กดหน้าลงมาสองนิ้วนะครับคันนี้ ส่วนด้านหลังก็คือใส่ซองซีรีส์สองหกห้าสี่สิบสิบแปดแล้วก็กดหลังลงมาสามนิ้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมิติของรถคันนี้นะฮะนี่ครับ นี่อันนี้ฟิล์มลูกค้าเลือกบานหน้านะครับ คู่หน้าสามบานหน้านะครับสี่สิบแล้วก็สามบานหลัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ฟิล์มสามารถเลือกการตกแต่งออกแบบได้นะครับ จะเอาประหลอดหรือไม่ประหลอดนะครับ ก็อยู่ที่ความชอบนะครับ ส่วนด้านท้ายนะครับ คันนี้ก็คือใส่ค้ำหลบป้ายนะถอดกันชนหลังออกแล้วก็ใส่ท่อซิ่งนะครับ ท่อซิ่งขอย้ำนะครับ อยู่ที่ความชอบนะครับ ท่านใดที่ชอบก็แจ้งมาได้เลยนะฮะส่วนท่านใดที่ไม่ชอบก็แจ้งได้เช่นกันนะครับอืมส่วนด้านในนะครับ ก็จะมีเนี่ยฮะมี Defi โอ บี ดี ให้เช่นเคยครับ ตามโปรโมชั่นนะครับเนี่ยฮะนี่แล้วมันมีเดือนนี้ยังมีอยู่นะครับ ล็อกเบรกล็อกคลัตช์นะครับ ติดตั้งตัดระบบไฟฟ้าให้นะครับ แล้วก็เวลาปรับ Defi ก็จะปรับจากปุ่มตรงนี้นะฮะนี่ครับที่เห็นแวบๆสีแดงใช่ไหมครับแล้วสีแดงก็คือเป็นโลโก้นะครับ เนี่ยฮะนี่คือเป็นของเล่นใหม่ อุปกรณ์ตกแต่งใหม่นะครับเนี่ยฮะมาแล้วฮะโลโก้แดงนะครับนี่อยู่ที่ความชอบนะครับ ชอบหรือยังไงก็แจ้งเข้ามาได้เลยฮะราคาไม่แพงนะครับ แบบนี้นะครับนี่ฮะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะฮะที่ลูกค้าเดินทางมาจากจังหวัดนครราชสีมาอยู่แถวด่านขุนทดนะครับโคราชบ้านเองนี่แหละฮะเดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศให้ชมนะครับ กับการส่งมอบรถยนต์วันนี้นะครับ ที่จบจริงนะครับ ลูกค้าเดินทางมาไกลนะฮะคุ้มค่าไหมก็เดี๋ยว ผมถามลูกค้าให้นะครับ กับการมารับรถไกลขนาดนี้ฮะกับช่วงระยะทางที่ห่างนะฮะแล้วก็ความคุ้มค่าสำหรับการเดินทางมารับรถคันนี้นะครับ ผมโอเคครับคอยติดตามชมได้เลยนะฮะขอบคุณด้วยนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามนะครับ ติดตามการส่งมอบรถยนต์ ติดตามการรีวิวต่างๆนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ ไว้สำหรับให้ลูกค้าได้พิจารณานะครับ ว่าการซื้อรถใหม่ป้ายแดงเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ ทำเรื่องฟรีนะฮะไม่ต้องวางเงินจองนะครับไฟแนนซ์ผ่านเสร็จแล้วลูกค้าก็ทำเรื่องจองเข้ามานะครับ ยินดีบริการ ลูกค้าทั้งประเทศนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ภาคใดของประเทศไทย ก็ยินดีให้บริการนะครับผม ช่องทางการติดต่อนะครับ ถ้าลูกค้าอยากติดต่อเข้ามาก็เดี๋ยวผมจะแปะไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อ สะดวกช่องทางไหนก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งช่องนะครับที่ยินดีให้บริการลูกค้านะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะทำอาชีพอะไรนะฮะอยู่ที่ไหน ก็ยินดีบริการหมดฮะ โปรโมชั่นดีไม่ดียังไงก็ดูที่การส่งมอบรถยนต์เป็นหลักเนาะเพราะว่าผมก็พยายามทำคอนเทนต์ที่เน้นการส่งมอบรถยนต์และเข้าถึงทุกๆอาชีพที่ลูกค้าเข้ามาหาผมนะฮะก็ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นลูกค้าพนักงานบริษัทค้าขายเกษตรกรก็เอาให้มันหลากหลายนะฮะก็ลูกค้าที่ตรงกับสายงานอาชีพอะไรก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยนะครับ โอเคครับก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับฝากฝากด้วยนะฮะกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่องของ YouTube ช่องนี้นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดที่กระดิ่งนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับพบกันอีกทีคลิปหน้า อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ